พาเพลิน
พาเพลิน ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมคนเก่งหรือเปล่าเก่งหรือเปล่าคนเก่งต้องทำหน้ายังไง อีกนิดนึงหน้าอีกนิดนึงหน้าสวยๆหน้าสวยๆยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆ เก่งหรือเปล่าคะเก่งหรือเปล่าคนเก่งต้องยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ พาเพลิน พาเพลิน ได้ไหมคะ ได้รูปไหมได้รูปไหม <laughs> มาแล้วมาเอารางวัลละเดี๋ยวสิ เก่ง เก่งมาก หันทางนี้สิลูกอ่ะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนทิศ ได้ไหมคะ อันนี้เยอะไปป้าเยอะไปไหม
เยอะดิหกเกลือนเลยเนี่ย
ไม่จะให้มันเป็นกระจายก็จริงแต่ว่า หยุดอย่าเพิ่งคอยยังคอยก่อนคอย
เนี่ยคอย คอยก่อนคอย
แม่เซ็ตก่อน
คอย
เดี๋ยว
คอยก่อนเลย
อันนี้มองแล้วดูสวยยังหรือว่าเยอะเกินไป
แค่ข้างบนข้างล่างหน่อยๆก็พอเยอะเกินไป
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฝน อ่ะพออันนี้ยังเยอะเกินไปอยู่ป่ะ ฮะ
พอแล้ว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 
คอยเดี๋ยว
คอย
คอย
ลงมาหันฝั่งนี้
ไหน
มาฝั่งนี้ พาเพลิน
เดี๋ยว หยุดคอยก่อนคอย ให้ยังไง เดี๋ยว โอ๊ะโอ๊ะ
พาเพลิน ไปเข้าที่เข้าที่เข้าที่ก่อนเข้าที่
นั่งคอยคอยนะคอย
คอย
ให้วางยังไง
เถิบเข้ามา
โอ๊ย ก็กลัวติดโอ้
เอามันก็ต้องติดอยู่แล้วโอ้เป็นคนถือ
นั่งลง
เอา
ครับ
ปึ๊บ
ได้ไหม
ได้
เห็นหัวไหม
เห็น
โอเคครับเดี๋ยว เสร็จแล้ว
เอ๊ะไม่หยุดคอยคอย คอยก่อน ดูนี่ดูเฉยดูเฉย
ดูเฉยๆแข้งดูเฉยๆทำหน้าตาน่ากินหน่อยทำหน้าตาอยากกินหน่อยทำหน้าตาอยากกินทำยังไงหน้าตาอยากกินอ่ะคอยนะอย่าเพิ่งนะยังไม่สั่งนะคอยนะพาเพลินเก่งนะ
เนี่ย
เก่งเก่ง